นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด.com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วเนื้อหมูสดๆมาแล้วครับเนื้อหมูใหม่ๆสดๆสะอาดปลอดภัยต้องการแบบไหนมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับมีเนื้อสันนอกเนื้อสะโพกเครื่องในตับไส้อ่อนไส้ตันหมูสามชั้นพร้อมทั้งกระดูกอ่อนๆใหม่ๆสดๆสะอาดปลอดภัยมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับเนื้อหมูสดๆมาแล้วครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เนื้อหมูใหม่ๆ สดๆสะอาดปลอดภัยต้องการแบบไหนมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับมีเนื้อสันนอกเนื้อสะโพกเครื่องในตับไส้อ่อนไส้ตันหมูสามชั้นพร้อมทั้งกระดูกอ่อนๆใหม่ๆสดๆสะอาดปลอดภัยมาแล้วครับมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com